ทุกวันนี้ครับผมสร้างยอดขายบนโลกออนไลน์2ปีกว่ามากกว่า200ล้านแล้วตอนนั้นทําได้ประมาณ10เดือนมีไรายได้เข้ามาเนี่ยประมาณ7จ็ดแสนบาทมันเป็นไรายได้ที่มันแซงเงินเดือนของเราไปแล้วผมใช้เวลาเพียงแค่1ปีครึ่งครับกับการทําพาถทามบนโลกออนไลน์ผมมีไรายได้เดือนละแสนแรกในชีวิตจากการขายของ ทำมาได้ไม่ถึงปีมันสามารถทำให้เราปลดนีดีบานได้คำว่าธุรกิจออนไลน์มันเป็นทางรอดแหละมันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่อยากจะเริ่มทำออนไลน์วันนี้ครับอย่าดูถูกตัวเองเด็ดขาดคุณไม่รู้คุณไม่ผิดรางแต่คุณไม่เรียนรู้นี่สิคุณไม่มีทางสำเร็จได้แน่นอนจนผมมาทำได้ประมาณปีกว่าครับผมจึงสามารถสร้างกำไรหลักล้านบนโลกออนไลน์ได้ รกิจออนไลน์มันสามารถที่จะเป็นทางลอดของใครหลายๆคนและถ้าคุณตั้งใจมากๆมกันอาจจะเป็นทางรวยของตัวคุณเองในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้เลยก็ได้เดียค Group เป็นบริษัทที่มีระบบการสอนมีระบบสินค้าที่ดีและยังมีระบบดรอปชิฟตูเมนต์นะครับที่ไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องแพ็คของและไม่ต้องส่งของสามารถทำให้เราเป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพ พอเรามาเจอสินค้าของเดยค์คอนกรุ๊ปเราไม่ต้องไปลงทุนเราไม่ต้องไปเป็นเจ้าของกิจการใหญ่ๆเราก็สามารถสร้างยอดขายมาหาศาลได้เพียงแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พัฒนาตัวเองทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้อยากบอกทุกคนนะคะอย่าดูถูกตัวเองถ้าคนหนึ่งคนทำได้เราก็เป็นคนเหมือนเขาเช่นกันเราก็ทำได้เช่นกันค่ะ